สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปาริชาติทองขวิด นักศึกษาโปรแกรมวิชาภาษาไทย คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา วันนี้มานำเสนอเกี่ยวกับประเภทของหลักสูตร นพเก้า ณ พัทลุง ได้จำแนกประเภทของหลักสูตรไว้ดังนี้นะคะ กลุ่มที่จำแนกตามหมวดหมู่เนื้อหาสาระ แยกหลักสูตรออกเป็น ห้า ประเภทด้วยกัน อย่างแรกคือหลักสูตรรายวิชานะคะ จัดประสบการณ์ส่วนใหญ่เรียงลำดับความยากง่าย เป็นรายวิชาย่อยๆ แยกต่างหากจากกัน ส่วนต่อไปคือหลักสูตรสัมพันธ์วิชา จัดประสบการณ์เป็นกลุ่มเล็กๆ โดยจัดรายวิชาย่อยที่มีความสัมพันธ์กันเข้าไว้ด้วยกัน หลักสูตรหมวดวิชา จัดรายวิชาที่คิดว่าเป็นจำพวกเดียวกันเข้าไว้ด้วยกันเป็นกลุ่มใหญ่ ส่วนหลักสูตรแกนนะคะ ยกเนื้อหาสาระจำนวนหนึ่งในหลักสูตรนั้นขึ้นเป็นแกน ในขณะที่สาระอื่นเป็นส่วนประกอบ ส่วนหลักสูตรบูรณาการจะรวมประสบการณ์ทุกสาระวิชามาสัมพันธ์กัน จนไม่ปรากฏเด่นชัดว่าเป็นวิชาใด ต่อไปนะคะก็จะเป็นกลุ่มที่จำแนกตามบทบาทของผู้สอนและผู้เรียน ซึ่งแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกัน คือหลักสูตรเน้นเนื้อหาสาระกับหลักสูตรเน้นผู้เรียน เรามาดูหลักสูตรเน้นสาระวิชานะคะ หลักสูตรนี้ก็จะเน้นบทบาทของผู้สอนในการถ่ายทอดสาระวิชา ส่วนหลักสูตรที่เน้นผู้เรียน หลักสูตรประเภทนี้เน้นบทบาทของผู้เรียน อาจกล่าวได้ว่าความเชื่อแฝงอยู่ในการจัดหลักสูตรประเภทนี้ คือผู้เรียนจะเรียนรู้ได้ดีเมื่อเรียนอย่างมีส่วนร่วม ลงมือทำเอง เข้าหลัก Learning by Doing ต่อไปเป็นกลุ่มที่จำแนกประสบการณ์ที่ยึด กลุ่มนี้นะคะ แยกหลักสูตรออกเป็นสามประเภทด้วยกัน ประเภทแรก คือหลักสูตรเน้นกระบวนการทางสังคมและการดำเนินชีวิต เป็นหลักสูตรที่บูรณาการสาระโดยยึดสภาพการที่ผู้เรียนเผชิญอยู่ ต่อมานะคะ เป็นหลักสูตรที่เน้นกิจกรรมและประสบการณ์ เป็นหลักสูตรบูรณาการสาระ เน้นให้ผู้เรียนได้ทำกิจกรรมและมีประสบการณ์ด้วยตนเอง สุดท้ายคือหลักสูตรเอกัตภาพ เป็นหลักสูตรที่ให้ความสำคัญกับการเรียนเป็นรายบุคคล เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาตนเองอย่างอิสระจากคนอื่นค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ